สวัสดีครับผม Ulanzi THAILAND นะครับผมวันนี้มีสินค้าใหม่มานำเสนออีกหนึ่งตัวนะครับก่อนหน้านี้เคยนำเสนอไปแล้วนะในซีรีส์ F35 ตัวนี้เป็นอุปกรณ์เสริมของ DJI Pocket 3 ก่อนหน้านี้ผมนำเสนอตัว F35 เนี่ยเป็นตัวเลนส์แบบ wide angle วันนี้มาใหม่เป็นเลนส์แบบ tele เดี๋ยวมาดูกันครับว่าแตกต่างกันยังไงสเปคเป็นยังไงกันบ้างแกะกล่องมาจะเจอเจ้าเลนส์เลยนะ F35 Telephoto หน้าตาจะเป็นอย่างนี้แกะกล่องกล่องธรรมดานะตัวเลนส์หน้าตาจะเป็นอย่างนี้จะหนานิดนึงนะถ้าเทียบกับตัว wide จะหนานิดนึงตัวเลนส์เนี่ยสังเกตนะครับเลนส์มันจะปูดเลยนูนขึ้นมาเลยการเชื่อมต่อกับ DJI Pocket เนี่ยตัวนี้เชื่อมต่อเป็นแม่เหล็กนะก็คือใส่ไปที่ตัว Pocket ได้เลยนะครับคือใส่ไปที่หน้าเลนส์ของ Pocket ได้เลยตัวนี้น้ำหนักเบามากแค่7กรัมเห็นขนาดใหญ่บางคนกลัวว่าไปใส่กับตัว DJI Pocket 3 ของเราเนี่ยจะมีปัญหาไหมแบบว่าเฮ้ย balance เสียไหมตัวนี้น้ำหนักมันเบาแค่7กรัมเท่านั้นเองตัวนี้มุมรับภาพสเปคมันบอก telephoto tele คืออะไรก็คือซูมนั่นแหละตัวนี้ Pocket ของคุณระยะเท่าไหร่ตัวนี้คูณไป 2x เหมือนเราใช้ iPhone จะเห็นนะครับมีเลนส์ 1x 2x เหมือนกันเลย telephoto ตัวนี้คือทำให้ภาพเนี่ยเข้าใกล้เข้าไปอีกนะครับตัวนี้เป็น 2x วิธีการใช้งานคือแปะเข้าไปด้านหน้าแค่นี้คุณจะได้เลนส์ 2x ละทีนี้มาดูสเปคกันบ้างตัวหน้าเลนส์ตัวนี้ก็จะเคลือบสารมากันน้ำกันฝุ่นคือกันละอองน้ำกันละอองฝุ่นแล้วก็ตัวกระจกเนี่ยใช้เลนส์แบบคุณภาพดีเลยเขาบอกว่าให้คุณภาพเนี่ยตัวนี้บอกความผิดเพี้ยนจากต้นฉบับเนี่ยเขาบอกว่าแค่ 1% หมายความว่าภาพจากเลนส์เดิมคุณเป็นยังไงตัวนี้การคลาดเคลื่อนจะน้อยมากสำหรับส่วนของตัวชิ้นเลนส์นะครับข้างในเนี่ยมีกระจกทั้งหมด3ชิ้นแบ่งเป็น2กลุ่มนะครับผมตัวเลนส์เนี่ย coating มาอย่างดีเลยตัวนี้ต้องแจ้งก่อนนะว่าข้อเสียมันมีไหมมี นะครับเวลาเราใส่เสร็จแล้วต้องการปิดกล้องเนี่ยคุณต้องถอดเลนส์ออกก่อนนะไม่อย่างนั้นอ่ะมันจะไปฟาดกับตัว body ของกล้องได้ก็คือเวลาใช้เนี่ยถอดเลนส์ออกก่อนแล้วค่อยปิดตัวกรอบวัสดุเป็นอลูมิเนียมอลลอยแข็งแรงทนทานการยึดติดกับตัว Pocket 3 ตัวนี้ใช้แม่เหล็กมี2ตัวนะดูดค่อนข้างแรงนิดหนึ่งแล้วก็แนะนำเวลาคนใช้ฟิลเตอร์ประเภทนี้เวลาดูดเนี่ยคุณควรจะเข้าไปใกล้ๆหน่อยนะเพื่ออะไร ให้มันก็ใกล้ให้ดูดมันใกล้ๆอย่างเงี้ยเพราะเวลาแม่เหล็กมันแรงบางครั้งเนี่ยมันไปกระแทกกระจกของ DJI Pocket อาจจะเป็นรอยได้วิธีใช้แนะนำเลยนะไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็ตามเนี่ยไอ้ที่ฟิลเตอร์ที่เป็นแม่เหล็กเงี้ยแนะนำว่าจ่อไปใกล้ๆแล้วค่อยๆวางเบาๆอย่าปล่อยไปเลยทีเดียวบางทีปล่อยเนี่ยมันกระแทกดูดดังกรึบก็จริงเนี่ยแต่บางทีตัวเลนส์ Pocket คุณอาจจะเกิดเสียหายได้ไอ้ฟิลเตอร์พังไม่อะไรครับซื้อใหม่ได้แต่ถ้าเลนส์ Pocket ข้างหน้าคุณแตกเนี่ยเคลมเลยนะครับสำคัญนะตรงนี้ส่วนการเก็บนะครับนอกจากที่เราจะใส่ไปที่ตัวกล่องบางคนบอกว่าขี้เกียจพกให้เกะกะวุ่นวายเนี่ยเราสามารถเก็บกับกล่องเดิมของ DJI Pocket 3 ได้เลยกล่องของ Pocket เนี่ยที่มาจากโรงงานนะครับแต่วิธีเก็บบางคนบอกเฮ้ยเมื่อกี้เสียบยังไงคือเอาด้านแม่เหล็กเข้าไปที่ตัว backplate ตัวนี้และเก็บถ้าเป็นเลนส์ตัวเนี้ย telephoto แนะนำใส่ช่องด้านบนอย่างเดียวใส่ด้านล่างไม่ได้นะใส่ด้านล่างเนี่ยเวลาคุณใส่ไว้อย่างนี้ปุ๊บคุณเอา DJI Pocket ไปใส่เนี่ยมันจะใส่ไม่ได้และบางครั้งจะกระแทกหน้าจอด้วยต้องช่องด้านบนนะถ้าเป็นตัว Y มันจะบางกว่าใส่ได้ตัว tele ใส่ด้านบนไว้ตลอดประมาณนี้นะครับผมถามว่าไอ้เลนส์ตัวนี้เหมาะกับใครนะครับก็เหมาะกับสำหรับคนที่แบบต้องการใช้ Pocket 3เนี่ยบางครั้งมัน wide เกินต้องการถ่ายแบบ move ให้มันดู portrait หน่อยซูมเข้าไปนิดนึงเนี่ยไอตัวเลนส์ตัวนี้ก็ช่วยได้ระยะไม่ได้แบบแลตีเข้าไปนิดนึงนะครับช่วยคุณได้ใครมี DJI Pocket แล้วก็มีอุปกรณ์หลายๆอย่างอยู่แล้วเนี่ยผมว่าตัวนี้เป็นเลนส์ตัวหนึ่งที่ไม่ควรจะมองข้ามนะเลนส์ tele เพราะว่าช่วยคุณในมุมที่หลากหลายมากขึ้นบางครั้งไม่อยากได้วายอยากได้แบบซูมเข้าไปนิดนึงตัวนี้ช่วยคุณได้ครับผม ลูกค้าสนใจสอบถามสินค้านะครับ Ulanzi Thailand สามารถสอบถามได้ตามช่องทางตามนี้เลยนะครับผม แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อจะไม่ได้พลาดสินค้าดีๆจากทาง Ulanzi THAILAND สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม